พาคนป่วยมากินข้าวค่ะ คนป่วย
ป่วยมากินข้าว น้องซาร่าลูกสาวอาเจียน แม่ไปรับที่โรงเรียนค่ะ คุณครูให้หยุดโรงเรียน 48 ชั่วโมงก็คือ 2 วันนะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่ดีๆนางก็ไม่สบาย แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ลูกสาวพ่อใหญ่ ลืมกุญแจรถไว้ ในรถแฟนเขา เขาก็ไม่มีรถขับ เขาก็มายืมรถแม่สมศรี ก็ให้เขายืมขับไป1 วัน
You want from Aldi?
เนาะพ่อใหญ่แม่สมศรีก็มารับแม่สมศรี
You'll get nothing but a slap.
กับสาวน้อยที่ ทำงาน
That's what you want.
ก็เลยแวะมาทานข้าวก่อนที่จะเข้าบ้านค่ะ แม่สมศรียังอยู่ในสภาพที่แบบว่ายังอยู่ในชุดทำงานอยู่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนอะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปเล็กๆน้อยๆค่ะ ลูกสาวของพ่อใหญ่ลืมกุญแจรถไว้ในรถแฟนเขา เขามีรถคนละคัน ก็จริงแต่ว่าไม่มีกุญแจสำรองเนาะ ก็แม่สมศรีก็มีรถของใช้ของตัวเอง แล้วก็มีของพ่อใหญ่คนละคัน เขาก็โทรมาหาพ่อเขา พ่อเขามาส่งเมื่อเช้า แต่ว่า ตอนเย็นให้เขาใช้รถแม่สมศรีไปกว่าที่ แฟนเขาจะเลิกงานกลับมาค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟัง นี่แหละค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วก็จะพากันกลับบ้าน แต่ว่าพ่อใหญ่ถามว่าอยากได้อะไรที่ช็อปหรือเปล่า จะไปซื้อของที่ช็อปหรือเปล่าก่อนที่จะเข้าบ้าน พ่อใหญ่ไปซื้อไม้ก่อฟืนค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าหนาว อากาศหนาว เราเปิดฮีเตอร์ไม่พอความอบอุ่นใน ความอุ่นในบ้านไม่เพียงพอค่ะ พ่อใหญ่ต้องใช้ ฟืนต้องใช้ไฟอีกทางหนึ่งเพื่อจะเพิ่มความอุ่นให้บ้านค่ะ เพราะว่าเวลาหนาวมาถ้าเราเปิดฮีเตอร์ก็เปลืองไฟ แล้วก็เสียค่าไฟแพง เสียค่าแก๊สแพง ก็คือทำไมบ้านเราถึงต้องมีเตาผิง ฟืนที่เราหาได้เราก็ซื้อมานะคะ แต่ว่าก็ยังราคาถูกกว่าค่าไฟค่าแก๊สที่เราต้องเสียไป บวกลบคูณหารแล้วก็ยังพอได้ก็ยังพอสู้ไหวค่ะเพื่อนๆค่ะ หน้าหนาวปีนี้ก็สู้กันไปค่ะ สาวน้อยค่ะ
Yeah.
อาการเป็นยังไงบ้างเอ่ย เมื่อคืนนี้อ้วกตั้งหลายรอบเลยนะคะ เช้ามาก็ไม่ได้ไปโรงเรียนพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้ดีขึ้นนิดนึง แต่รอดูอาการว่าพรุ่งนี้หนูไปโรงเรียนไหมหรือว่า ไม่ไป
I
48 ชั่วโมงหรือยัง
No, I don't.
นางบอกว่าพรุ่งนี้นางก็จะไม่ไปยังไม่48ชั่วโมงโอเคไม่ไปก็ไม่ไปนะคะ ได้หยุดโรงเรียน2วันครึ่งเพราะว่าแม่ไปรับมาจากโรงเรียนก่อนที่โรงเรียนจะเลิกเมื่อวานนี้ บ่ายโมงเกือบบ่าย2โมงค่ะกินข้าวเสร็จ นางก็ไปเล่นข้างนอกเล่นข้างนอกแล้วก็อ้วกใส่เสื้อผ้า ที่นี่ก็จะมีกฎอยู่แบบนี้ค่ะถ้าเด็ก นักเรียนอ้วกที่โรงเรียน เขาจะให้ หยุดโรงเรียน48ชั่วโมงไม่ว่า จะเป็นไข้หรือว่าไม่เป็นก็แล้วแต่ต้องรอดูอาการ48ชั่วโมงค่ะเป็นอย่างนี้กฎก็ว่าไปตามกฎนะคะเพื่อนๆ ค่ะ
You're going to have to get out and move them bins, you know.
โอเคโอเคโอเคมาถึงหน้าบ้านแล้ว
But I was right near the gate.
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนี่หิมะก็ตกนะคะเก็บของ เอาของเข้าบ้านเรียบร้อยมาเก็บภาพหลังบ้านให้เพื่อนๆได้ดูกันตอนนี้หิมะตก ดอกไม้ก็กำลังออกดอกนะคะดอกไม้ข้างบ้านของหลังบ้านค่ะแต่ว่ากิ่งเขา โน้มเข้ามาบน เขตรั้วบ้านแม่สมศรีนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ขอจบคลิปแล้วค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะหนาวมากค่ะเพื่อนๆค่ะขออนุญาตเข้าบ้านแล้วค่ะ